สาม คู่กับ สาม เหตุผลทำไมต้องเลือกเชียร์ สาม คู่ในวันนี้นะครับ คู่แรกเราจะพาไปเที่ยวคู่ระหว่างแซงเอเตียงพบกับโรเดซ อเวรอนนะครับด้วยผลงาน head to head ที่เจอกันมาตลอดนะครับก็เป็นทางทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่านะครับหกเกมที่เจอกันนะครับแซงเอเตียงไม่สามารถชนะโรเดซ อเวรอนได้เลยนะครับเกมนี้ก็เช่นกันนะครับผมเชื่อว่าแซงเอเตียงที่เล่นดีในบ้านแล้วก็โรเดซ อเวรอนที่เล่นดีในการเล่นเยือนนะครับเกมนี้มั่นใจว่าทีมเยือนอย่างโรเดซ อเวรอนจะไม่แพ้เจ้าบ้านอย่างแซงเอเตียงแน่นอนนะครับก็แนะนำไปทีมเยือนอย่างโรเดซ อเวรอนได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองเราจะพาไปเที่ยวเอซีเวนิชพบกับปาแลร์โม่นะครับเกมแรกก็เป็นเจ้าบ้านนะครับที่บุกไปชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านของเอซีเวนิชกันบ้างถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มการเล่นในบ้านดีมากๆต่างจากทีมเยือนอย่างปาแลร์โม่ในการเล่นเยือนนะครับไม่ค่อยดีทรงไม่ดีนะครับไม่ประทับใจไว้ใจไม่ได้เลยนะครับคู่นี้ก็แนะนำไปทีมเจ้าบ้านอย่างเอซีเวนิชได้เลยนะครับมั่นใจว่าชนะเหนือปาแลร์โม่ได้แน่นอนส่วนคู่ที่สามนะครับเราจะพาไปเที่ยวคู่ระหว่างอลันย่าสปอร์พบกับอันตัลย่าสปอร์ด้วยฟอร์มที่ดีของเจ้าบ้านนะครับแล้วก็การเล่นเยือนของทีมเยือนเจ้าบ้านเล่นในบ้านดีมากๆนะครับต่างจากทีมเยือนเลยที่เล่นเยือนแย่มากๆแล้วก็ head to head นะครับที่เจอกันเหมือนจะเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับถ้าเจอกันแบบนี้ head to head แบบนี้ผมแนะนำนะครับไปเจ้าบ้านอย่างอลันย่าสปอร์ได้เลยนะครับเชื่อว่าจะชนะทีมเยือนได้แน่นอนนะครับไปเจ้าบ้านนะครับสำหรับคู่ที่สามส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้ใต้โปรไฟล์ใต้คอมเมนต์ปัดขวาคลิกที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ